สวัสดีครับที่นี่ RDD รถดีเด็ดนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองผมแซมที่ปรึกษาการขายเบอร์โทรนะครับ 0834402297 หรือจะแอดไลน์ผมที่เบอร์นี้ด้วยก็ได้ RDD รถดีเด็ดเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออาคเนย์แคปิตอลวันนี้นะครับผมมีนี่ Honda Civic นะครับ Honda Civic ตัวนี้เป็นรุ่นที่ชื่อว่า FC FC นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีตัว FD FB แล้วก็ FC นะครับซึ่งตัวนี้ครับเขาจะมี <coughs> เป็นอีกคันหนึ่งที่เรียกว่า FK ซึ่ง FK กับ FC เนี่ยครับความต่างก็คือตัวนี้จะเป็นแบบซีดานทั่วๆไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรถ FK เนี่ยจะเป็นเหมือนเป็นแฮชแบ็กนะครับความต่างของทั้ง FC กับ FK นะครับเขาจะมีแค่แบบว่าถ้าเป็น FK ระหว่างท่อนนี้นะช่วงนี้ครับเขาจะตัดฟึบไปเลยนะครับจะเป็นรถแบบว่าแฮชแบ็กทั่วๆไปนะครับซึ่งดีไซน์หน้าตาคล้ายๆกันเลยนะครับแต่ว่าเพิ่มเติมเนี่ยก็คือว่า อาจจะดูแบบ เป็นอีกลุคนึงซึ่งจะเป็นลุคแบบแฮชแบ็กนะครับที่เป็นรถ5ประตูแต่ว่าถ้าเป็นแบบซีดานแบบนี้ครับเป็น FC ตัวนี้ด้วยดีไซน์ด้วยอะไรนะครับทุกหลายๆอย่างเหมือนกันเลยนะครับ แต่แตกต่างกันตรงที่เป็นแค่ซีดานกับแฮชแบ็กเท่านั้นเองส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่เป็นชื่อว่า FC นะครับแล้วก็จะมีรุ่นแยกย่อยออกมานะ หลายๆคนงงบอกแซม <laughs> มันคืออะไรเอาเป็นว่าเข้าใจว่าคันนี้เขาคือ FC และเป็นรุ่นที่เป็นตัว EL นาน EL <laughs> ลูกค้าบางท่านบอก EL คืออะไรแซมงงอยู่เลย EL นะครับก็คือเขาจะมี2รุ่น FC ตัวนี้แหละเขามี2รุ่นนะครับก็คือจะเป็น ตัว E และก็ EL นะครับความต่างของปี18เนี่ยครับก็คือจะเป็นเรื่องล้อแม็กนะครับถ้าเป็นล้อตัว E นะครับจะเป็นแม็กแบบลายแบบนี้ประมาณนี้โดยประมาณนะเป็นอลลอยแบบนี้ทั่วๆไปแต่ว่าถ้าเป็น EL ครับก็คือเขาจะเป็นลายแบบ ทูโทนนะตัดสีแบบ ขาวดำประมาณนี้นะโดยประมาณนะแล้วก็ภายในครับเดี๋ยวผมเปิดภายในให้ดูความต่างอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นตัวE นะครับ FC ตัว E เนี่ยเขาจะไม่ได้เบาะปรับไฟฟ้าอย่างนี้นะเขาจะไม่ได้จะเป็นแบบว่าที่ปรับมือทั่วๆไปนะครับแล้วก็หน้าจอเขาจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะจะเป็นแบบ มีแค่นั้นเล็กๆนะครับมีแค่นิดหน่อยนะครับจะไม่ใช่เป็นจอใหญ่ๆแบบนี้จะไม่ใช่เป็น ปรับแอร์แบบนี้นะครับที่เป็นดิจิตอลนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวเนี้ยเป็น EL แล้วนะครับก็คือจะได้ฟังก์ชันออปชันที่เพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็เพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเบาะนะครับเขาจะได้เป็นเบาะหนังเขาจะได้เป็นตัวเบาะผ้าถ้าเป็นตัว E แต่ถ้าเป็นตัว FC ที่เป็นตัว EL รุ่นท็อปนะครับจะได้เป็นเบาะหนัง ได้เป็นหน้าจอนะแล้วก็ได้เป็น เป็นแบบดิจิตอลนะที่เป็นปรับแอร์แล้วก็เพิ่มเติมจะมีกล้องติดมาให้ด้านหลังเลยแบบนี้นะที่เป็นแบบ เดิมๆศูนย์นะที่ไม่ได้เอาไปแต่งเพิ่มเติมนะครับคันนี้นะครับเป็นสี เทาดำเรียกว่าเทาดำแล้วกันเพราะว่าสีเขาจะออกเทาๆ คล้ำคล้ำดำดำหน่อยผมขอเรียกว่าเทาดำแล้วกันนะครับก็ภายนอกครับด้วยดีไซน์ของCivic นะครับตำนานของ Civic ผมว่าเขามีมานานแล้วนะมีมานานแล้วตั้งแต่ตัวแบบ3ดอใช่ไหมตั้งแต่ตัว3ดอปี 1900 เท่าไหร่ขออนุญาตข้อมูลนี้เดี๋ยวผมไปหาให้ทีหนึ่งทีหลังนะครับ ด้วยดีไซน์ของตัว FC ตัวนี้ครับเขาได้เป็นไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาแล้วนะแล้วก็จะเป็นแบบได้เป็นแบบ LED daytime มาด้วยนะแม่สวยไปไหนนะครับคันนี้แต่งหน่อยนึงรับรองสวยเลยสวยเลยนะครับจะเป็นชุดแต่งเมื่อก่อนรู้สึกว่าผมเคยมีCivic อยู่ตัวหนึ่งเป็น Civic FD นะครับตัวเก่าเลย จะเป็นชุดแต่ง Mugen ที่เป็นแบบว่า โลโก้ H นะครับ H ตัวนี้เป็นสีแดงนะเรียกว่า H แดงใช่ไหมแล้วก็จะเป็นชุดแต่งของ Mugen มีสปอยเลอร์แล้วก็จะเป็นด้านหลังนะครับที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ มีสปอยเลอร์มีสเกิร์ตนะครับเป็นชุดแต่งของ Mugen เมื่อก่อนชอบมากเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้อาจจะเป็นตัว อะไรนะ RC ใช่ไหม RC ใช่ครับที่เป็น หรือใครรู้ว่าตอนนี้เป็นชุดแต่งของ Honda เนี่ยเป็นอะไร บอกผมทีจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันขอโทษทีแล้วก็ ชุดแต่งของตอนนี้ครับ Civic ผมว่าเยอะๆสวยๆหลายๆแบบนะผมว่าโอเคเลย ตรงนี้ติดสเกิร์ตหน่อยติดสปอยเลอร์นะครับแต่งหน่อยนึง ใส่แม็กผมว่าหล่อนะแต่ว่าจะขี่แบบนั้นก็หล่อนะครับแต่ขี่เดิมๆก็ค่อนข้างโอเคด้วยสไตล์ของ Civic อะครับผมว่าเขาเป็นรถที่ เป็นรถซีดานที่แบบโหลดมาแล้วนะผมว่า เขาเหมือนเขาโหลดมานะเพราะด้วยที่แบบว่าผมเปิดเข้ามาเนี่ยด้านในเวลาจะขึ้นจะลงผมรู้สึกมีความรู้สึกว่าเขาเตี้ยนะเขาเตี้ยแต่จริงๆแล้วเป็นแบบเดิมๆเดิมๆของโรงงานมาเลยอ่ะอารัมภบทไปซะเยอะเลยเดี๋ยวผมพาไปดูภายในดีกว่านะครับเบาะหน้านี้นะครับเป็นเบาะหนังนะครับที่เป็นลายแบบกราฟิกนี่เขาเป็นอะไรนะ แม่เจ้า Kevlar นะครับ Kevlar เป็นลาย Kevlar เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเดี๋ยวผมสตาร์ทเลขไมล์ให้ดูดีกว่าเลขไมล์เขาอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะขออนุญาตปิดประตู อากาศบ้านเราทำไมวันเดี๋ยวนี้เขาร้อนจัง นะครับพอเปิดออกมานะครับผมนี่ ดีไซน์สวยไหมสวยไหมผมว่าสวยนะ ครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 127,176 กิโลเมตรนะครับคันนี้เห็นไหมเห็นไหมมันไฟมันส่องเข้ามาแล้วก็เนี่ยครับที่เป็นบอกไว้ที่เป็นหน้าจอนะครับสามารถเป็นหน้าจอแบบสัมผัสได้ด้วยนะ พอเปิดขึ้นมานะครับก็จะเป็นแบบ สามารถเลือกโหมดได้นะ นี่ แหล่งที่มา เป็นได้ทั้ง FM นะครับ ใส่บลูทูธต่อ iPod Bluetooth นี่นะ FM AM นะครับผม แล้วก็ HDMI ได้ด้วยเราโปรลองกดปุ่ม Home จะเป็นในส่วนของข้อมูลของเขาหน้าแรกนะ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตถ้าลูกค้า สนใจนะครับ มาดูเดี๋ยวผมพาเล่นจริงๆแล้วกัน <laughs> พาเล่นจริงๆแล้วกัน เพราะว่า ตัวนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลย <laughs> นะครับ ด้วยด้านหน้าเนี่ยพอเปิดมาครับก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ รายละเอียดการจัดการต่างๆของเขานะครับ แล้วก็เวลาถ้าเราจะขับขี่เนี่ยครับนี่ เขาให้เป็นแบบมือเบรกไฟฟ้ามานะแม่ นี่ครับแล้ว Eco Mode ด้วยนะ เวลาเราถอยหลังครับ ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมเอ่ย ทำไมแดดแรงจัง <laughs> เวลาเราถอยหลังเนี่ยครับ ก็ หน้าจอผมว่าเขาโอเคนะ ชัดเจนดีเห็นชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ เวลาถอยหลังเวลาเราจะหักพวงมาลัยเห็นไหมเขาก็จะมีเป็นแบบเซ็นเซอร์นะที่แบบเราจะเข้ามุมไหนอย่างเงี้ยนี่ผมหักพวงมาลัยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอันนี้คือเดิมๆของศูนย์นะครับ ของเดิมๆโรงงานไม่ได้ติดอะไรเพิ่มเติม ด้วย กล้องผมว่าเขาค่อนข้างโอเค ติดเดิมๆจากโรงงานมา แล้วก็จะมีกะระยะวัดระยะนี่นะครับ เห็นไหมเป็นกล้อง ที่เป็นมุมซ้ายขวาหน้าหลังด้วยผมว่าเขามีหลายตัวนี่กล้องหลายตัวนะ หรือตัวเดียวแล้วแบบว่าปรับเลนเอา ใครรู้บอกผมทีใครรู้บอกผมทีนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับเขาให้เป็นแบบ multifunction เห็นบอกแซมมันคืออะไรแสงไฟ <laughs> แสงแดดแสงแดดนะ แสงแดดโอเค ก็พวงมาลัยนะครับเขาให้เป็นแบบ multifunction นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบโทรออกรับสายนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่ม น่าจะเป็นปุ่มที่ปรับกับ <coughs> หน้าจอตรงนี้นะ ค่อนข้างโอเคครับ ดีไซน์สวย พวงมาลัยเป็นแบบ หุ้มหนังแบบสวยนะ สวยนะ ดีไซน์พวงมาลัยก็สวย ผมว่าเขาเป็นแบบ 3 ก้านนี้กำลังสวยเลย เลขไมล์ค่อนข้างโอเคอยู่นะ 127,176 กิโล แต่ว่าด้วยราคาครับ 619,000 บาทเท่านั้น แม่ 619,000 แซม <laughs> อันนี้ก็จะเป็น ปรับไฟฟ้านะครับบอกไปแล้วนี่ แล้วก็เขาให้เป็นปุ่ม Push Start มานะครับผม ด้วยฟังก์ชันด้านข้างเนี่ยผมว่าด้วยดีไซน์ผมว่าเขาโอเค ออกแนวสปอร์ตเลยแนวสปอร์ตจริงนะครับ ดีไซน์เขาออกแนวสปอร์ตภายใน two-tone สวยนะครับ แล้วก็ นี่ผมชอบตรงที่เป็นกระจังหน้าเขาด้านหน้าเนี่ยที่เป็น ตรงคอนโซลหน้านะ ดีไซน์ผมว่าเขาโอเคนะ ใส่ใจพอสมควร หุ้มหนัง มาค่อนข้างดีเลยสวยลงตัวสปอร์ต ไปติดเกจวัดหน่อยนะใช่ไหม <laughs> แล้วก็ด้านหลังอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูผู้โดยสารตอนท้ายกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ จะอึดอัดไหมเดี๋ยวพาไปดูนะครับ เปิดมาปั๊บนี่นะครับ ก็ค่อนข้างโอเค ผมสูง 174 175 นะครับ แล้วก็ หนักอยู่ประมาณ 80 โลเห็นไหม headroom นะ ค่อนข้างสูงเลย headroom เห็นไหมระหว่างขาผมเหลือๆเลย นั่งสบายครับ แล้วเพิ่มเติมนี่เขามีที่เท้าแขนมาด้วยนะ สามารถวางช่องแก้วน้ำแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะมีแก้วน้ำอีกช่องหนึ่งนะครับ สามารถวางของวางแก้วน้ำได้นะ โอเคนะ โอเค ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่นะครับ นั่งสบายอยู่นะครับ ก็ดูเป็นแบบรถสปอร์ตคันหนึ่งที่ ราคาไม่แรงมากนะครับ กับรถมือสองแค่ 619,000 บาทนะครับ ดีไซน์สวยภายในโอเค ขอเวลาทำความสะอาดนะครับ มีช่องเก็บเอกสารนะ แล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีที่แบบใส่ของใส่อะไรนะ ก็อำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสาร ด้านหน้าด้านหลังพอสมควร ผู้โดยสารคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าก็ค่อนข้างโอเคด้วยคอนโซลนะครับ ดีไซน์เขา สวยสวยมากเลย ผมว่าสวยนะครับ โอเค กับราคานี้นะครับ 619,000 บาท บอกว่า เฮ้ยแซมผมอยากจะเข้ามาดูรถเลยทำไงดี อ่ะ ขอไลน์แล้วกัน เดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับ พิกัดอยู่ตรงแถวบางพลีเทพารักษ์นี่เองนะครับ หรือ ถ้าอยากจะมาดูจริงๆขอไลน์ผมเดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับ FC ตัวนี้นะครับ ปี 2018 ราคาขออนุญาตย้ำอีกรอบหนึ่ง 619,000 บาทเท่านั้น ได้เป็นแบบไฟสปอตไลท์นะ ที่เป็นแบบ โปรเจคเตอร์นะ ได้ daytime แบบนี้นะ แล้วก็ได้สปอตไลท์ด้านล่างด้วย ผมว่าโอเคค่อนข้างครบนะครับ ดีไซน์โฉมนะครับ ตรงไหนมีตำหนินะครับ ทางบริษัทเก็บงานให้นะครับ เลขไมล์แท้สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้นะตรงนี้มีตำหนินะ ก็ทางผมทางบริษัทนะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดให้ อันนี้ราคา 619,000 บาท สามารถซื้อสดได้ในราคานี้นะครับ ไม่เก็บ VAT แล้ว แล้วก็ถ้าลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์เนี่ยสามารถจัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดถึง 84 งวดด้วยกัน หรืออ่ะและไม่ใช่หรือ และดอกเบี้ย 2.99%สำหรับลูกค้าที่ มีเครดิตนิดนึงนะ อันนี้ขออนุญาตคุยกันก่อนนะครับ ลูกค้ามีเครดิตนะครับ2.59%แล้วก็พิเศษนะครับ จัดไฟแนนซ์ ฟรีนะครับฟรีดาวน์ไม่ต้องดาวน์ก็ได้ หรือลูกค้าจะดาวน์เข้ามาเพื่อให้ยอดจัดมันแบบ ลดลงหน่อยบอกแซมยอดจัดนะได้ทำเป็นแบบฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ตัวนี้ รับประกันเครื่องเกียร์นะครับ ฟรี 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร และก็สิทธิพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ รับประกันในส่วนของเอ้ยเขาเรียกว่ารับประกันหรือเปล่า บริการสิ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรีอีก1ปีด้วยกันนะ สิทธิพิเศษนี้มอบให้กับลูกค้าฟรีเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ รับประกันด้วยมี บริการช่วยเหลือด้วยนะครับ อันนี้ฟรีให้กับลูกค้าราคาแค่ 619,000 บาทเท่านั้นกับ FC ปี 2018 นี้นะครับ ลูกค้าสนใจทักทายได้ โทรหาผมส่วนตัวก็ได้นะ หรือจะแอดข้อความทักข้อความมาเดี๋ยวน้องๆแอดมินเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายคอยให้ข้อมูลลูกค้าอยู่ ยางให้เป็นกดเหยีย นะครับ ตัวนี้สนใจทักทายได้นะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์นะครับ กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับ ช่องทางใหม่ๆของทางผมแซมที่ลงรีวิวไว้นะ จะมีบางคันรถสวยๆ ใหม่ๆนะ อาจจะโดนใจแบบว่าอยากได้คันนี้ชอบคันนี้จังเลย ราคาไม่ได้แพงมากอ่ะติดต่อทักทายเข้ามาหาผมได้ วันนี้ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับกับ Honda Civic คันนี้นะครับ Civic FC หล่อไปไหนกับ 619,000 บาทเท่านั้น ยังไงวันนี้ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ฝากเดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ